ครูพี่เบล ภาษาพาเพลิน และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของครูพี่เบลกันด้วยนะคะ
จากการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่มุ่งมั่นพัฒนาทักษะผู้เรียนอย่างรอบด้านทั้งทักษะการฟังพูดอ่านเขียน จากเดิมที่หนูมีใจรักในรายวิชาภาษาไทยแล้วครูก็ได้ส่งเสริม พัฒนาทักษะพาไปแข่งขันจนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายในระดับประเทศค่ะ ซึ่งต่อไปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอกิจกรรมที่ได้รับรางวัลต่างๆ ค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลเยาวชนคนต้นแบบสาขาภาษาไทย ซึ่งเป็นรางวัลที่เราส่งผลงานกิจกรรมต่างๆ ทางด้านภาษาไทยแล้วให้เขาคัดเลือกค่ะ ในวันนั้นนะคะ หนูได้เป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
15 ปี ได้มีโอกาสในการนำเสนอผลงาน
นี่ก็จะเป็นการกล่าวขอบคุณค่ะ
ซึ่งประกวดการคัดเลือก ให้เป็นเยาวชนคนต้นแบบ
ส่วนอันนี้นะคะเป็นรางวัลวัฒนาคุณาธรเป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ที่มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งได้รับรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ส่วนกิจกรรมนี้นะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นกิจกรรมที่คัดเลือกเยาวชนทั่วประเทศ
ครูพี่เบลภาษาพาเพลิน
มาจำนวน 15 คนนะคะ แล้วก็ไป
และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของครูพี่เบลกันด้วยนะคะ
3คนเป็นรางวัลชนะเลิศอีก 12คนเป็นรางวัลรองชนะเลิศค่ะ โดยในปีนี้นะคะมีโรคโควิด -19 แพร่ระบาดเขาเลยปรับการอบรมแบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทักษะการพูดอันนี้เป็นทักษะการพูดค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ช่องของครูพี่เบลภาษาพาเพลิ น สามารถใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร แต่ว่าหนูไม่ต้องกินข้าวของป้าดำ
อันนี้ทักษะการอ่านค่ะ
ตกใจอาสวะภะ นายพงศกรพิรมยิ่ง
อันนี้ก็เป็นการประกาศผลก็ปรากฏว่าได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้ทุนการศึกษา 5,000 บาทจากกองทุนดร.อุเทนเตชะไพบูลย์ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติพุทธศักราช
นายภูวินเพชรชยา นางสาวเกียรติยิ่งสุขมา นายบดินทร์แกงชัยภูมิ
2564 เป็นรางวัล
นายฉัตรมงคลหนูคำตา
ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายก็คือเป็นผลงานที่ต่อเนื่องจากการทำในโรงเรียนนี้
นางสาวปริศราทอง
และเพิ่งได้รับรางวัลในปีที่ผ่านมาค่ะ
นางสาวจิราพัฒน์รักษา นางสาวนันทการพิมพ์ทอง
ส่วนนี้นะคะในช่วงที่เราได้อยู่บ้านมากขึ้นนะคะ ดิฉันก็ได้ส่งคลิปวิดีโอประกวดออกแบบป้องกันโควิด -19 นะคะซึ่งได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณยายในบ้านได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
หลังสวนยางให้ทำป้องกัน กิจกรรมการออกแบบวิธีการป้องกันให้กับผู้สูง
ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่แบบมีความน่ารักว่าเราอยู่บ้านเราจะออกแบบวิธีป้องกันให้ผู้อยู่ในบ้านอย่างไรบ้างค่ะ
4. หากิจกรรมให้ทำ
เป็นกิจกรรมต่างๆ แล้วก็วิธีการล้างมือ
ร้อนช้อนแยกกากที่เชื้อโรครา
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ ชอบแต่งบทร้อยกลองก็นำมาประยุกต์ใช้แบบบทร้อยกลองในการป้องกันโควิด -19 ด้วยค่ะ
ล้างมือ 7ขั้นผ่า ปลอด เลี่ยงหรืองดออกจากบ้านไปด้านนอก
ส่วนกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมในช่วงโควิดเช่นเดียวกันเป็นการประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทยว่าในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนไทยคนหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถช่วยกันป้องกันโควิด -19 ได้อย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ปันสุขแบ่งปันปลอบประโลมใจซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าพลังของเยาวชนก็สามารถทำสิ่งที่มีประโยชน์ได้ค่ะ ส่วนกิจกรรมนี้นะคะเป็นการประกวดพูดสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อว่าถ้าเราเลือกเรียนในคณะที่ใช่สาขาที่ชอบแล้วสิ่งนั้นก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อเราแล้วก็มีความสุขในอนาคตค่ะซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของราชภัฏพิบูลสงครามได้เงินรางวัล 1,000 บาทค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมในด้านการอ่านออกเสียงในปี 2563 ได้รับรางวัลที่ 2 ค่ะมีผู้แข่งขันจำนวน 55 คนค่ะให้ดูบท 10 นาทีแล้วก็อ่านจริงตอนแข่งเลยค่ะนี่ก็เป็นการแข่งขันจริงเลยนะคะ นี่ตอนหนูอยู่ม.5 ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมการอ่านในช่วงม.6 เลยนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันอ่านออกเสียงภาษาไทยโดยในการแข่งขันรอบนี้จะต่างจากรอบที่แล้วก็คือมีการคัดเลือกไปก่อน ไปจำนวน 8 คนเพื่อไปชิงชนะเลิศก็ปรากฏว่าในการแข่งขันรอบนั้นก็คือตอนที่ดิฉันอยู่ม.6 ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ ก็จะเป็นการอ่านแบบดูบทนะคะ ว่าการอ่านออกเสียงรอเรือลอลิงการเว้นวรรคตอนต่างๆค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นการแต่งกวีนิพนธ์ชื่อว่าโควิดเปลี่ยนเรา ชีวิตวิถีใหม่ในสถานการณ์โควิดซึ่งเป็นใช้โครงสี่สุภาพจำนวน 10 บทค่ะ ซึ่งได้รับการเผยแพร่ในเพจโควิดเปลี่ยนเราเรื่องเล่าเปลี่ยนโลกด้วยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นกิจกรรมชนะเลิศเรียงความส่งเสริมการออมกับกช.ค่ะ